พลังอำนาจในการสั่งซื้อที่มีผลกระทบต่อการขาย ในยุคที่การค้าขายออนไลน์และออฟไลน์เติบโตอย่างรวดเร็วพลังอำนาจในการสั่งซื้อของผู้บริโภคมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อทิศทางของตลาดและยอดขายของธุรกิจต่างๆ การรวมพลังของผู้บริโภคผ่านการคว่ำบาตรหรือสนับสนุนสินค้าบางประเภทสามารถสร้างแรงกดดันต่อบริษัทและกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในนโยบายหรือกลยุทธ์ทางธุรกิจได้ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือแคมเปญ Buy Nothing Day ซึ่งเริ่มต้นในแคนาดาและแพร่หลายไปทั่วโลกแนวคิดของแคมเปญนี้คือการงดใช้จ่ายในวันศุกร์หลังวันขอบคุณพระเจ้า เพื่อเป็นการต่อต้านวัฒนธรรมการบริโภคเกินจำเป็นและกระตุ้นให้ผู้คนคิดถึงผลกระทบของการใช้จ่ายต่อสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ ปรากฏการณ์เช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่า หากผู้บริโภครวมตัวกันอย่างเป็นระบบและมีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็สามารถส่งผลต่อการดำเนินงานของบริษัทและแม้แต่ระบบเศรษฐกิจโดยรวม อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญที่ตามมาคือแคมเปญลักษณะนี้จะส่งผลกระทบที่ยั่งยืนหรือไม่ เนื่องจากการเลื่อนการซื้อสินค้าออกไปเพียงวันเดียวอาจไม่มีผลต่อยอดขายโดยรวมในระยะยาว แต่ในทางกลับกัน การคว่ำบาตรที่ดำเนินต่อเนื่อง เช่นการงดซื้อสินค้าจากบริษัทที่ลดนโยบายด้านความหลากหลาย ความเสมอภาค และการมีส่วนร่วม หรือ ดี อี ไอ อาจสร้างผลกระทบที่ชัดเจนขึ้น และบังคับให้ธุรกิจต้องพิจารณาทบทวนแนวทางการดำเนินงานของตนเอง สุดท้าย พลังของผู้บริโภคไม่ได้จำกัดเพียงการคว่ำบาตร แต่ยังรวมถึงการเลือกสนับสนุนสินค้าที่สะท้อนคุณค่าของพวกเขา หากมีการใช้พลังอำนาจในการสั่งซื้ออย่างมีกลยุทธ์ ก็สามารถเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในตลาดและภาคธุรกิจได้